มันทุกบินฟินทุกคู่ครับยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านใดครับที่ตามแนวทางหน้าช่องของเราไปเมื่อวานนี้ครับก็หวานฉ่ำกันไปเลยครับสำหรับทางฝั่งของมัคคาบี้เทลวีฟครับที่สามารถเก็บชัยชนะจากทางฝั่งของบัตคาโตโปราไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์พูนสวัสดิ์กันไปเลยครับยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับเพราะต้องบอกว่าในครอบครัวของเราก็สดชื่นกันไปอีกสดชื่นกันไปคูณสองเลยครับสามตัวเน้นสามตัวการันตีผมหยิบยกมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของฟุตบอลเช้าอย่างเซาเปาโลครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของมัคคาบี้เทลวิฟแล้วก็สปอร์ติ้งบากาครับมาหมดมาครบมาเข้มๆมาเต็มๆกันเหมือนเดิมครับยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในครอบครัวเดียวกับเราเนาะเพราะว่าสดชื่นกันไปบ่อยมากในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าหวานฉ่ำกันตลอด สามสี่ วันติดแล้วนะครับยินดีกับพี่ๆทุกท่านอีกหนึ่งรอบแล้วกันและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกับเราไม่ต้องน้อยใจไปครับทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์เนี่ยจะมีทั้งผลงานให้ชมนะครับแล้วก็ทางเข้าบอกอยู่มาติดตามแนวทาง วี พี ในกลุ่มได้เท่านั้นครับและวันนี้ครับหนึ่งตัวเน้นหนึ่งตัวการันตีครับเราขอไปเปิดที่ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ของบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นทางฝั่งของบูรุเซียมึนเช่นกันบ้างครับอันดับที่สิบสี่ในฤดูกาลที่แล้วจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแชมป์เก่าในฤดูกาลที่แล้วนะครับภาพรวมของคู่นี้ครับกำลังอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีมากๆด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าผลงานโดยรวมถือว่าชัดเจนมากๆสำหรับเจ้าบ้านอย่างโบรุเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับสามารถเก็บชัยชนะมาได้ติดต่อกันถึงเจ็ดเกมรวดนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายการฟุตบอลอุ่นเครื่องหรือว่ารายการกระชับมิตรครับและในรายการเดเบโพคาเกมล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้แบบสวยงามเลยนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวอร์ชันที่ดีครับแถมสภาพความพร้อมเนี่ยก็ถือว่าไม่มีตัวหลักหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มแต่อย่างใดด้วยนะครับเท่ากับวันนี้ full option full team สุดๆเลยครับส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับก็แน่นอนครับฟอร์มในเกมล่าสุดครับก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะเหลือผู้เล่นแค่สิบรายครับก็สามารถตีเสมอรองแชมป์อย่างสตุตการ์ดและสามารถคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพมาครองได้สำเร็จครับทำให้หัวจิตหัวใจพวกเขาดีมากๆครับถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ครับพวกเขาจะเสียแกนหลักและเสียผู้เล่นแกนหลักๆไปหลายรายมากๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะมองจากรูปเกมลูกทรงบอลเกมที่แล้วนะครับก็ถือว่าทำได้ดีและมีผลงานในเกมรุกที่ดีอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ครับมาพบกันในบ้านของทางฝั่งของมึนเช่นกลัดบัคครับก็ต้องยอมรับว่าเสียเปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมครับเจ้าบ้านจะดูดีมากกว่าเต็มๆแถมได้แฟนบอลหนุนหลังครับคอยกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีด้วยนะครับนี่คือข้อดีสำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโบรุเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับแต่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเองผมเชื่อว่าหัวจิตหัวใจที่มันค่อนข้างดีครับและลูกทีมของชาบีอลอนโซเนี่ยนะครับบอกเลยว่าพกพาความมั่นใจมาเต็มขนาดนี้ผมมองว่าในเกมนี้ครับภาพรวมเองก็ไม่ได้ดูเป็นรองเลยเพราะด้วยในเรื่องของ head to head ก็ถือว่าข่มกันอยู่เยอะบอลคู่นี้ออกจะเป็นทรงบอลแพ้ทางกันด้วยดังนั้นครับในวันนี้ครับด้วยความนะครับที่ต้องบอกว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านครับที่มันไม่ได้ดูเหนือกว่าอะไรมากมายแต่ในเรื่องของฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมากๆเท่านั้นเองนะครับวันนี้ครับอาจจะได้ใช้แกนหลักเหมือนเดิมครับน่าจะใช้มาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยวันนี้น่าจะขึ้นเกมมาตั้งแต่แดนกลางครับจะมีทางฝั่งกลางคู่อย่างเควินสโตเกอร์นะครับอาร์ลาซาเนเปอานะครับจะคอยปั้นเกมให้กับทางฝั่งของหน้าเป้าอย่างทีมไคดิวนะครับคอยราตะข่ายบอกเลยว่าภาพรวมในวันนี้ครับถือว่าชุดกำลังชุดนี้ก็ถือว่าน่ากลัวและอันตรายเป็นอย่างมากพลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเองนะครับเสียผู้เล่นแกนหลักไปหลายรายครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ตัวหลักๆอยู่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับอย่างโจนาธานตานะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเยเรมี่ฟริมปงนะครับกานิชาก้านะครับโรเบิร์ตเอนดิกนะครับอาเร็กกิมันโดนะครับฟอเรนเวียสนะครับแล้วก็ หน้าเป้าอย่างวิกเตอร์โบนิเฟสครับดังนั้นผมมองว่าในเกมนี้ไม่กลัวอะไรเลยครับถ้าเชียร์ไปทางฝั่งของผู้ไปเยือนครับมองว่าในเกมนี้ครับภาพรวมเนี่ยนะครับถ้าชาวบ้านกล้าเปิดเกมแรกเพราะได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับก็น่าจะมีข้อผิดพลาดและข้อประมาทให้เห็นกันอยู่เยอะเหมือนกันและที่เด็ดที่ขาดเดี๋ยวนี้เชื่อว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังมีเกมรุกที่ค่อนข้างคาดหวังได้มากกว่าที่เด็ดที่ขาดเฉียบขาดมากกว่ามีโอกาสที่จะบุกมาเฉือนได้เป็นอย่างน้อยครับแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาหนึ่งช่วงตัวครับผมแนะนำว่าให้ลดหย่อนมาหน่อยครับมีโอกาสไปได้เหมือนกันผมคิดว่าคู่นี้ถ้าไม่เจ้าก็เจี๊ยเชียร์ไปทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้เลยครับในกำแพงครึ่งควบหนึ่งช่วงตัวครับมาแน่ๆหนึ่งเม็ดการันตีให้บอกแล้วว่าภาพรวมดีกว่าความมั่นใจพกมามามากกว่านะครับดังนั้นมองไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นตัวเน้นตัวการันตีในค่ำวันนี้ครับและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมอย่าลืมมาพบกันในครอบครัวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ